สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อ สาย STC1000 นะครับ พร้อมกับเทสระบบนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ลูกค้านะครับ ได้เสร็จแล้วนะครับ ตู้ฟักไข่ตา ซัมซุงนะครับเป็นตู้ เป็น STC1000 นะครับกำลังไล่ ระบบอยู่นะครับตอนนี้ได้ 36.8 แล้วนะครับ มีท่อเวียนลมอยู่ข้างๆนะครับ ใส่พัดลม2ตัวนะครับ มีห้องความร้อนอยู่ข้างบน ลม2ตัว มีห้องความร้อนอยู่ข้างบน ตัวนี้ไม่มีเครื่องพ่นหมอกนะครับ ผมได้สั่งเครื่องพ่นหมอกมินินะครับ จะมาลองใส่ STC1000 ดู นะครับ ลองดู ว่าจะช่วยความชื้นหรือมันจะเกิน ขนาดไหนนะครับ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ข้างล่างก็เป็นพัดลมช่วยซีโฟนะครับ ก็มีหลอดไฟ ความร้อน ถ้าใส่ฐานน้ำนะครับ ความชื้นมันไม่ถึง น่าจะไม่ถึง60นะครับ มีชั้นอยู่ประมาณ5ชั้นนะครับ 4-5 ชั้น ใส่ไข่ไก่ไข่เป็ดได้ประมาณสัก200นะครับ ไข่ไก่ก็200ขึ้นนะครับ200ไข่เป็ดก็170 180ได้นะ40ประมาณโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็เซตระบบอยู่ส่งลูกค้านะครับ ตู้ประตู2ชั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 2,000 กว่าๆนิดๆนะครับ ถ้าเป็นตู้เล็กก็ 2,000 นะครับ ถ้าใคร อยากได้ หรือถ้าใคร มีตู้เย็นเก่าอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีต่อสายนะครับ วิธี ทำผมก็ได้บอกไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ถ้าสงสัยก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ตู้นี้ก็ส่งลูกค้านะครับสุวรรณภูมิ ตู้นี้น่าจะเป็นอุตรดิตถ์เนาะ จำไม่ผิด เดี๋ยวผมจะพามาต่อ สาย STC1000 นะครับ พัดลมผมหมดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง STC1000 นะครับ ก็จะมีช่องอยู่8ช่องนะครับได้ต่อไว้แล้วนะครับอธิบายให้ฟัง ช่องที่3กับช่องที่4เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ เราก็ ต่อสะพานไฟมานะครับ มีตัวจัมป์1ตัวนะครับจัมป์ สะพานไฟมาช่องที่1กับช่องที่2นะครับ เข้ามา สายนี้นะครับ สายนี้สะพานไฟมา ผมก็ได้ต่อจัมป์เป็นพัดลมนะครับ พัดลม จัมป์เข้ามาในรูตรงนี้นะครับ แล้วก็มี2สายเข้ามาช่องที่1กับช่องที่2นะครับ แล้วก็พ่วงช่องที่1ไปช่องที่5นะครับ สายเล็กๆนี้ครับ ช่องที่1ไปช่องที่5นะครับ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็ มาพ่วงกับช่องที่ 6 แล้วก็เข้ามาช่องที่ 2 นะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟให้ดูพัดลมก็ติดตลอดนะครับ เพราะว่าตู้เย็นมัน มีความร้อนสูงนะครับ ต้องหาลมหมุนตลอดนะครับพัดลมก็มาเสียบเสียบปลั๊กนี่เลยพัดลมก็ต่อ พ่วงจากจุดนี้เลยนะครับ เข้ากัน หลอดไฟกับพัดลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับชูพ่วงจากช่องที่ 1 ไปช่องที่ 5 แค่นั้นนะครับ แล้วก็ หลอดไฟก็ 2 พ่วงมาช่องที่2ครับช่องที่ 2 เราจะเสียบนี่ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันเยอะเส้นแล้วก็มา ใส่ตรงนี้ 2 ไป 6 นะครับ ผ่านหลอดไฟแล้วก็ไป 6 นะครับ ถ้าจะทำเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ ออกก็ ใส่สายพ่วงช่องที่ 5 ไปช่องที่ 7 นะครับ ช่องที่ 7 แล้วก็เอาพัดลมมาตัวหนึ่ง ใส่ช่องที่ 8 ก็มาช่องที่ 2 นะครับ ก็เป็นพัดลมดูดอากาศออกนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเสียบให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ ตั้งไว้แล้วนะครับ 37.5 นะครับตรงนี้ได้ 28 นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าไฟจะดับไหม เอาสายเซ็นเซอร์จิ้มที่หลอดไฟเลยนะครับ ความร้อนมันก็ค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับ พอดีมีเขาตัดหญ้าหน้าบ้านนะครับมีเสียงแทรก เห็นไม่ชัด 37.33 ไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว หลอดไฟพ่วงกัน3หลอดนะครับพ่วงกันมาเลยนะครับ แล้วก็มา ใส่สายพ่วง สายหนีบก็ได้นะครับ สายสะพานไฟ สีขาวๆนะครับพ่วงกันมาแล้วก็ เอา2สายมาจิ้ม แค่นี้นะครับ 37.5 ก็ตัดนะครับ โอเค ผมให้มันตั้งทำงานไว้ที่ 36.5 มั้ง 1.0 องศาเนาะ ลองดู อ้าว 36 ต่ำ ดิ่งลงไปแล้วนะครับองศา ผมเซตค่าที่ 37.5 แล้วก็ไอ้ตัดที่ 1.0 นะองศา <coughs> จะได้เท่าไหร่ลูกค้าก็ มานะครับ <coughs> ทำงานเท่าไหร่ ตัวครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ สอบถามได้ในคลิปนี้นะครับ เครื่อง STC 3028 ของผมมันหมดแล้วนะครับ มันหมดแล้ว โอ้พอดีเขามาตัดหญ้านะครับ ไว้อาทิตย์หน้า คลิปหน้านะครับ ผมจะทำ STC 3028 ให้ดูนะครับ STC 3028 ก็ต่อคล้ายๆกันนะครับ ต่อเหมือนกันเลยนะครับ มันก็มี สายเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ 3 4 5 6 แค่นั้นนะครับ แล้วก็ต่อ พ่วงเหมือนกัน เพียงแต่ ไม่มีพัดลมดูดอากาศออกนะครับ ก็จะเป็น ความชื้น 1 ตัวแล้วก็ ความร้อน 1 ตัวนะครับ ก็เสียบเข้าเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สงสัยอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ